ท่านรัฐมนตรี ท่านเอกอัครราชทูต ผู้แทนองค์กรสหประชาชาติ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนมูลนิธิ องค์กรพัฒนาเอกชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ถือว่าดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือในการเปิดงานในการพัฒนาศูนย์ OSCC ศูนย์ช่วยเหลือสังคมของรัฐบาลในครั้งนี้นะคะ เรียนท่านผู้มีเกียรติว่าวันนี้ แม้ว่าประเทศเรานั้นจะมีการประเทศของเรานั้นมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมเจริญเติบโตเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือเศรษฐกิจต่างๆแต่แน่นอนบนความเจริญนั้นก็มีผลกระทบต่อสภาวะสังคมโดยเฉพาะกระทบต่อวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและรวมถึงสภาพความเป็นอยู่โดยรวมในส่วนของสังคม ดังนั้นการที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีการที่จะทำอย่างไรให้ประชาชนทุกคนนั้น อยู่ได้ด้วยความเสมอภาคและสมศักดิ์ศรีและรวมถึงความเสมอภาคทั้งหญิงชายความเสมอภาคในทุกเพศทุกวัยสิ่งต่างๆวันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลที่พร้อมให้การสนับสนุนและทำงานบูรณาการกับทุกกระทรวงมาโดยตลอดจะเห็นว่าปัญหาที่ผ่านมานั้นฉันก็เชื่อว่าทุกกระทรวงวันนี้หลายกระทรวงรวมที่เข้ามารวมอยู่ในที่นี้และเครือข่ายที่มาเรียนเชิญในวันนี้ไม่เพียงแค่เจ็ดร้อยท่านที่อยู่ในห้องนี้แต่ยังมีอีกหลายเครือข่ายทั่วประเทศในการที่ร่วมกันในการพัฒนาดูแลช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็น เด็กสตรีผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุและผู้พิการ บุคคลต่างๆเหล่านี้ได้มีหลายๆหน่วยงานในการทำงานติดตามอย่างใกล้ชิดแต่สิ่งที่เราได้พบก็คือว่าปัญหาต่างๆก็ยังไม่ได้มีความลดน้อยถอยลงไป และสิ่งที่พบก็คือว่าทุกหน่วยนั้นได้มีการประสานงานกัน โดยใช้วิธีการติดตามซึ่งก็เป็นกระบวนการต่างๆที่ยาวนานมากและเป็นการประสานงานแบบระบบส่งต่ออยู่แล้วแต่สิ่งที่รัฐบาลได้ประกาศเจตนารมณ์วันนี้ก็คือเจตนารมณ์แน่วแน่ที่เราจะร่วมกันในการบูรณาการพัฒนาระบบนี้ให้เป็นระบบที่สมบูรณ์อย่างบูรณาการกันอย่างแท้จริง นั่นหมายความว่า ระบบทุกระบบของทุกหน่วยที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือมูลนิธิหรือเครือข่ายภาคประชาชนก็จะเป็นหน่วยในการที่เราจะร่วมกันรวมพลังเป็นด่านหน้าในการรับเรื่องราวร้องเรียนกับ การกระทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก สตรี ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ หรือผู้สูงอายุทุกท่าน เพื่อให้หน่วยนี้เป็นหน่วยในการเป็นหน้าด่านในการที่จะรับเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ประสานส่งต่อไปยังหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน หรือมูลนิธิเครือข่ายที่ทำหน้าที่ดูแลนี้อย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้ว เพื่อให้ระบบการส่งต่อนั้นเกิดความรวดเร็ว และเพื่อให้ระบบของการส่งต่อนั้น มีกระบวนการในการติดตามอย่างครบวงจร ถามว่าเมื่อมีการติดตามแล้วบางครั้ง กรณีที่ผู้ที่มีปัญหาต่างๆ ได้รับการดูแลก็ต้องได้รับการฟื้นฟูเยียวยา แล้วก็ดูแลจิตใจ จนถึงให้กลับเข้ามาเป็นคนดีและสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในสังคม นี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง เราอยากคาดหวังไม่ใช่เพียงแค่การช่วยเหลือสังคม แต่เราอยากเห็นการช่วยเหลือบำบัด ฟื้นฟู และกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นการบูรณาการนี้ และดิฉันก็เชื่อว่าการบูรณาการนี้จะได้รับการตอบรับจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเราจะได้ช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ในสังคมอย่างปลอดภัย และได้รับสิทธิที่ตามกฎหมายได้พึงสิทธิที่จะได้รับตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นจากเจตนารมณ์ต่างๆนี้ก็ต้องกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าตลอดเวลาในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนั้น รัฐบาลก็ได้มีการพัฒนาโครงการต่างๆ หลายโครงการตั้งแต่เรื่องของการสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า การบริการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุในการบูรณาการระบบส่งต่อเช่นนี้เหมือนกัน ในการที่จะขอความร่วมมือจากโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชน เป็นหน่วยในการรับผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุ จุดมุ่งหมายก็คือต้องการรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด แล้วยังมีเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งการเพิ่มโอกาสในการที่ให้ เข้าถึงแหล่งเงินทุนจากกองทุนของรัฐบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้เราถือว่าเครื่องมือต่างๆ เรามีหลายเครื่องมือการขยายโอกาสเราก็มีหลายหลายโอกาสที่จะมีจัดให้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนหมู่บ้าน กองทุนตั้งตัวได้ หรือแม้กระทั่งกองทุน เอส เอ็ม แอล และยังมีหลายๆโครงการที่ภาครัฐได้จัดสรรให้ แต่ทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับสิทธิเสรีภาพหรือได้รับสิทธิที่ภาครัฐดูแลให้อย่างเต็มที่และเต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่คือเจตนารมณ์ของการบูรณาการทั้งหมดนะคะ และประเทศไทยเราก็ได้มีการปฏิบัติตามพันธกรณีที่เราได้ลงนามกับนานาประเทศ ซึ่งมีการมีทั้งการออกกฎหมายรับรอง หรือการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ที่มีการทำแผนยุทธศาสตร์อย่างครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และการใช้แรงงานเด็ก หรือแม้กระทั่งการกระทำรุนแรงในครอบครัวและสังคม ตลอดจนการแก้ปัญหา วัยรุ่นก็คือคุณแม่วัยรุ่นด้วยการที่จะทำอย่างไรในเรื่องของปัญหาการท้องก่อนวัยการเข้าใจและการเตรียมรับสภาพเตรียมสภาพปัญหาต่างๆบริบทต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปจะทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะอยู่ได้จากบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปเศรษฐกิจที่พัฒนาแต่สังคมและวัฒนธรรมประเพณีนี้ยังอยู่และคุณภาพชีวิตของคนไทยนั้นยังอยู่เช่นกัน แน่นอนค่ะการทำแบบนี้ก็คือการที่แก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องนั่นเองจึงเป็นที่มาของเจตนารมณ์ในการบริการนี้ทั้งหมดนะคะฉันเองก็ขออนุญาตยกตัวอย่างว่าสิ่งที่เรากำลังพูดว่าศูนย์ โอ เอส ซี ซี นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์ในการรับเรื่องราวต่างๆหรือศูนย์ในการส่งต่อแต่เป็นศูนย์ในการดูแลอย่างครบวงจรนะคะดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างในกรณีของ เรื่องของเด็กท้องก่อนวัยวัยรุ่นท้องก่อนวัยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าน้องท้องก่อนวัย นอกเหนือจากการที่เราจะดำเนินการตามกฎหมายแล้วเด็กวัยรุ่นเด็กเยาวชนจะทำอย่างไรในการยืนหยัดอยู่ในสังคมคุณแม่วัยใสจะทำอย่างไรและการดูแลเด็กที่จะเกิดมาในโลกนี้ด้วยความที่สังคมต้องได้รับการดูแลแล้วก็การ พักฟื้นจิตใจสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือกระบวนการทั้งหมดที่เรามองลึกไปมากกว่าการแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่เราต้องการที่จะแก้ปัญหาถึงสังคมและการเข้าใจปัญหาสังคมว่าเราจะทำอย่างไรที่จะย้อนกลับเข้าไปหาตั้งแต่เรื่องของต้นทางและการป้องกันและการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนั้นที่มาของกระทรวงต่างๆที่ได้เกี่ยวข้องนั้นดิฉันก็หวังว่าในอนาคตเราจะมีหลายๆกระทรวงเข้ามาร่วมมือเพิ่มขึ้นถึงแม้กระทั่งมูลนิธิเครือข่ายหรือภาคเอกชนที่ภาครัฐยินดีที่จะรับร่วมทำงานกับทุกท่าน เรายืนยันว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการบูรณาการระบบส่งต่อนี้เรามีการพัฒนาโดยใช้ระบบเทคโนโลยีเพื่อให้การพัฒนาการส่งต่อนี้สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลใช้แหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์และสามารถที่จะใช้ในการติดตามการแก้ปัญหาและการดูแลของประชาชนทุกคนอย่างเต็มที่แล้วก็ส่งต่อไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างสมบูรณ์นะคะโดยที่นอกจากนั้นนะคะโดยที่มีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นก็จะเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับกระทรวง ไอ ซี ที และสำนักนายกรัฐมนตรีในการที่จะติดตามบูรณาการและพร้อมกับคำให้คำแนะนำกับทุกกระทรวงค่ะก็คาดว่าโครงการนี้วันนี้เราได้มีการร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องตามที่ท่านได้เห็นนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะก็คาดว่าจากการลงนามนี้เราจะบูรณาการศูนย์ทั้งหมดได้มากกว่า สองหมื่น ศูนย์ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ภายใต้ศูนย์นี้จะเป็นศูนย์รับเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์ในการรับเรื่องราวทั้งหมดนะคะรวมถึง กองทุนพัฒนาสตรีที่มีอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์กลางก็คือหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ และเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าอีกสองเดือนนะคะท่านรัฐมนตรี ไอ ซี ที รับปากว่าอีกสองเดือนระบบนั้นจะสามารถติดตามได้อย่างมีความเป็นอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้การทำงานของทุกศูนย์นั้นทำงานได้คล่องตัวขึ้นนะคะ การอบรมการทำงานต่างๆ ก็คงจะมีการอบรมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในลำดับถัดไปค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรานั้นได้มาร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการที่จะลงนามความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะคะ ทุกกระทรวงแล้วก็รวมถึงมูลนิธิแล้วก็มีมูลนิธิปวีณาด้วยนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมกับเราในวันนี้และในอนาคตเราก็ขอเรียนเชิญมูลนิธิ ทุกๆมูลนิธิค่ะ ที่จะเข้ามาพร้อมในการทำงานร่วมกันและรัฐบาลนะคะ ในนามของรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณ หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชนแล้วก็องค์กรและเครือข่ายภาคประชาชนทุกท่านค่ะ ที่มาร่วมกันในการบูรณาการให้งานนี้ได้เกิดขึ้นสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็สุดท้ายนี้ก็เพื่อเราจะได้ร่วมกันขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคม เพื่อเป็นศูนย์ที่จะเป็นศูนย์ที่จะบูรณาการระบบส่งต่ออย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะทำให้ปัญหาชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะเด็กสตรีผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสนั้นได้รับการพัฒนาที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่าน